พายุฟงวองพัดถล่มไต้หวัน ฝนตกหนักน้ำท่วมสูงถึงคอประชาชน อพยพกว่า แปดพัน คนภาพนี้น่ากลัวและน่ากังวลมาก แต่คุณรู้ไหมว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาที่ใหญ่กว่ามาก พายุไต้ฝุ่นฟงวอง ซึ่งเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตะวันออกของไต้หวันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ยังสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตประชาชนฝนตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ภูเขา ทำให้ต้องอพยพประชาชนกว่า แปดพันสามร้อย คน ส่วนใหญ่อยู่ในมณฑลยี่หลานและฮัวเหลียน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากมรสุมที่พัดลงมาจากทางเหนือ ทำให้ปริมาณน้ำฝน เพิ่มขึ้นอย่างมากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวัน ระบุว่าเขตตงซานในยี่หลานวัด ปริมาณฝนได้ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตรภายในวันเดียวล่าสุดมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ด คนขณะที่หน่วยงานท้องถิ่น สั่งปิดโรงเรียนและธุรกิจส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ของเกาะเพื่อความปลอดภัยรูปภาพจากสถานีโทรทัศน์ของไต้หวันเผยให้เห็นถึงความรุนแรงของน้ำท่วมในหลายหมู่บ้านของมณฑลยี่หลาน ยูแลน ทางตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่ชนบท และภูเขาเป็นส่วนใหญ่น้ำท่วมบางจุดสูงถึงระดับคอทหารต้องเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านหง ชุนที่ชาวประมงท้องถิ่นแบ่งปันประสบการณ์ระทึกขวัญว่าน้ำเข้ามาเร็วมาก เขาต้องตักโคลนออกจากบ้านตลอดทั้งคืนหลังจากชั้นล่างถูกน้ำท่วมสูงถึง หกสิบ เซนติเมตร เขายังเสริมว่าฝนตกหนัก และรวดเร็วมากจนระบบระบายน้ำรับไม่ทันพายุฟงวอง ซึ่งเคลื่อนเข้ามาจากฟิลิปปินส์อ่อนกำลังลงอย่างมาก หลังสร้างความเสียหายและฆ่าชีวิตประชาชน ยี่สิบห้า คนในฟิลิปปินส์ก่อนมุ่งหน้ามายังไต้หวันศูนย์พยากรณ์อากาศคาดว่าพายุจะเคลื่อนผ่านปลายสุดทางตอนใต้ของไต้หวันในช่วงเย็นของวันพุธนี้ก่อนเคลื่อนตัวออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกแต่ที่ น่าสนใจคือรายงานระบุว่าพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเมืองซินจูทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท TSMC ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดของโลก แต่คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวหรือไม่ หรือมีปัจจัยอื่นๆ ที่เราควรพิจารณาด้วย พายุฟงวองถือเป็นพายุใหญ่ลูกที่สองที่พัดถล่มไต้หวันในรอบไม่ถึงสองเดือน โดยก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายน พายุอีกลูกหนึ่งได้ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในเมืองฮัวเหลียนและฆ่าชีวิตประชาชน สิบแปด คนปรากฏการณ์นี้เป็นสัญญาณอะไรบ้าง มันเป็น เพียงความเสี่ยงของธรรมชาติ หรือเป็นผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เราเองก่อให้เกิดขึ้น คุณมีความคิดเห็นอย่างไร มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ